389,000 บาทเข้ามาแล้ว 1 คันนะคะ ใครกำลังตามหา Altis 1.6G นะคะ คันนี้ได้ปี 2017 สีขาวสวยๆนะคะ มาพร้อมราคา 300,000 กลางๆ เท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 บาทสีขาว ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ วันนี้มีมาให้ 1 คัน เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ รถหน่วยงานปลดระวางนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือสองนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับนุชที่สำนักงานใหญ่เลยนะตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี กรุงเทพ วันนี้นะคะมีอัปเดตรถอัลติสสวยๆ อีกหนึ่งคันเข้ามาใหม่นะคะเพิ่งปรับสภาพเสร็จนะคันนี้ ใครกำลังตามหาอยู่นะคะคันนี้ราคา 300,000นะคะ89,000 ปี 2017 นะคะ เป็นตัว 1.6G นะคะซึ่งคันนี้หลายๆ คนกำลังตามหาอยู่นะคะ สีขาวคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 บาทเท่านั้นนะคะ ใครกำลังตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าพาชมอย่างละเอียดแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือ 2 หรือว่าจะเป็นอัลติสมือ 2 นะคะฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ รอบคันกับตัวนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัวปี 2017 นะคะ 1.6G นะคะ ราคา 389,000 นะ ฟังไม่ผิดนะคะ 389,000 รถสภาพเดิมโรงงานนะคะ รับประกันโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ คันนี้ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 100,000 ปลายๆเท่านั้นนะคะ กับรถปี 2017 ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะ กระจังด้านหน้าตัวรถได้เป็นสีโครเมียมค่ะ ลูกค้าสภาพสมบูรณ์เลยกันชนอยู่สภาพเดิมครบ ไม่มีประวัติชนมาแน่นอนนะไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector โคมไฟใส่กิ้งสภาพสมบูรณ์ กันชนอยู่สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมๆสีเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวสภาพตัวแม็กเนี่ยยังถือว่าใหม่เอี่ยมมากนะคะ ลูกค้าคันนี้ แม็กขอบ 16 นะคะมาพร้อมดอกยางคันนี้ได้ยางเป็นปี 2023 ทั้ง 4 เส้นแล้วนะคะได้ยางปีใหม่มาให้ด้วยนะคะเพิ่งเปลี่ยนมาให้สดๆร้อนๆเลยนะคะและในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ เป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถได้ part เดิมโรงงานเลยนะคะ จากโตโยต้าสวยๆแบบนี้ สีเดิมโรงงานรอบคันนะคะในส่วนของรายละเอียดนะคะ สีด้านข้างเรียบเนียนนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัด กระจกรอบคันคันนี้ได้ part เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ มือเปิดสีขาวมาพร้อมสีโครเมียมตัดนะคะ สวยๆแบบนี้ ภายในคันนี้นะคะได้เป็นโทนสีเบจค่ะลูกค้า เบาะหนังสีเบจสภาพไม่มีช้ำเลยนะคะ ได้เป็นตัว 1.6G การันตีโครงสร้างและบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันนะคะ มาพร้อมนะคะลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะคลาสสิกเดิมโรงงานระบบแอร์ปรับมือ มาพร้อมเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้เลยนะคะคอนโซลด้านหน้าไม่มีช้ำนะคะหรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างคันนี้นะคะ ซอกประตูเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการแกะไขงัดแงะนะคะสำหรับหัวน็อตอยู่สภาพสวยๆนะคะ การันตีความสวยมาให้แล้วนะ ใครกำลังมองหาอยู่นะคะ อัลติสมือ 2 ไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยคันนี้ราคาตั้งขายเพียงแค่ 380,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคุ้มเลย ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถน้องป้ายแดงสวยๆนะคะ ไปใช้งานนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวเสา B คันนี้เช่นเดียวกันนะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะ รอยแผ่นเพจเดิมโรงงานวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถด้วยนะคะ นี่ รถของเรานะคะสามารถตรวจสอบที่มาของรถได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างมาให้แล้ว ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะลูกค้า เบาะหนังสภาพไม่มีช้ำดีไซน์มาได้กว้างขวางนั่งสะดวกสบายไม่แออัดแน่นอนนะคะ มาพร้อมที่ชาร์จแบตด้านหลังมาให้ 2 จุดแบบนี้เลยนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูรอยน็อตนะคะ เดิมโรงงาน เมคอาร์คเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขนะสำหรับตัวน็อตนะคะ อยู่สภาพเดิมนะแผงประตูด้านข้างก็สมบูรณ์เดิมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดนะคะใครกำลังตามหาอัลติสมือ 2 อยู่นะคะวันนี้มีมาให้ 1 คันสีขาวนะและที่สำคัญผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ได้โฉม Minor Change รถสภาพสวยนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะสำหรับด้านหลังค่ะลูกค้าคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของไฟท้ายเดิม LED เดิมโรงงาน กันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดสวยๆนะคะ ตาสัญลักษณ์โคราอัลติส 1.6G เนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการชนท้ายมาแน่นอนนะคะ กระจกด้านหลังก็ได้เป็น part เดิมเช่นเดียวกันนะสวยๆนี่นะคะ เห็นได้ชัดเลย ไฟเบรกดวงที่ 3 เดิมโรงงานนะคะ และในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ เรามาเริ่มดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันก่อน โครงสร้างคันนี้นะคะ ได้เป็นโครงสร้างเดิมนะคะ รอยเมคอาร์ครอยน็อตต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ รอยซิลิโคนเนี่ยอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระคันนี้ก็กว้างขวางนะคะ กระเป๋าเดินทางเก็บได้จุกๆเลยใครที่ชอบเดินทางนะคะ แล้วก็มีตัวอุปกรณ์เสริมมาให้อย่างเช่น ตัวยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือคันนี้เขามีครบมาให้เลยนะมีมาให้แล้วครบแบบนี้รอยซิลิโคนรอยเมคอาร์คด้านล่างนะคะ อยู่สภาพเดิมเลย ไม่มีประวัติน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำหรือว่าโดนชนมาแน่นอนนะคะ สภาพเดิมสวยๆจากโรงงานนะคะ การันตีเลยนะคะคันนี้นะคะ ถ้าซื้อออกไปตรวจสอบเจอนะคะ มีหลักฐานเรานะคะ ยินดีคืนเงินให้กับลูกค้า100%นะคะ บริการหลังการขายเราก็มีให้นะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานที่คุ้มค่า นุชแนะนำเป็นคันนี้นะคะอีกทางเลือกเลยนะรถสภาพสวยด้วยนะปี 2017 นะคะราคาย่อมเยาวราคาจับต้องได้ค่ะลูกค้าคันนี้ฝากอีกหนึ่งคันนะคะเพื่อตัดสินใจด้วยนะในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะลูกค้าเห็นได้เลยนะคะว่าเป็นเบาะหนังสีเบจสวยๆไม่มีช้ำเลยนะคะนั่งแบบสะดวกสบายแน่นอนนะแล้วก็ซอกประตูเนี่ยทั้ง4บานนะคะหัวน็อตเมคอาร์คเนี่ยเห็นได้ชัดเลยลูกค้าอยู่สภาพเดิมสมบูรณ์แบบนี้แผงประตูด้านข้างสวยๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะตัวกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมแล้วก็ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะลูกค้าคุ้มกันเลยนะ นี่เลยนะคะซอกประตูนะคะด้านหน้าเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์หัวน็อต แทบจะไม่มีการขยับเขยื้อนเลยค่ะลูกค้าอยู่สภาพไหนจากโรงงานก็อยู่แบบนั้นเลยนะคะแล้วก็เสาบีทั้งสองฝั่งก็เช่นเดียวกันนะคะหัวน็อตเดิมสติกเกอร์ต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดด้านในตัวรถกันบ้างนะคะว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้าง สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะลูกค้าคันนี้นะคะเรือนไมล์สีฟ้าสวยๆเดิมโรงงานไมล์ที่โชว์นะคะ 185,651 กิโลคันนี้ไมล์เดิมโรงงานนะคะย้ำเลยว่าไมล์เดิมโรงงานเราขายตามสภาพและตัวไมล์ไม่มีการไปกอไมล์ลงหรือว่ากอไมล์ขึ้นแน่นอนค่ะลูกค้าเราขายมาแบบนี้เลยนะไมล์ 180,000 ใครรับได้จัดเลยนะคะขอคนที่รับได้เท่านั้นนะทุกคนจะบอกว่าเอ้ยไมล์น้อยจ้าเอ้ยไมล์เยอะบอกไว้เลยนะคะว่าตัวอัลติสเนี่ยไมล์วิ่งเป็นล้านโลไม่ใช่ปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาอยู่นะคนที่ใช้อัลติสเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วนะคะวันนี้ขอคนที่รับได้1คนนะคะไมล์180,000นะคะราคา 389,000 นุชให้ไปเลยนะประกันเครื่องเกียร์6เดือนและฟรีค่าดำเนินการนะเอาไปเลยนะในคลิปนี้อยากขายนะคะคันนี้เพราะว่าสวยมากลูกค้าไม่เยอะจริงแต่ราคาเนี่ย เป็นที่จับต้องได้แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างดีกับตัวไมล์นะคะไม่ได้สูงมากหรือว่าไม่ได้น้อยมากกำลังพอดิบพอดีกับตัวไมล์เลยนะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำเนี่ยสวยๆแบบนี้นะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะลูกค้าเป็นรถมือเดียวเลยนะคะสภาพเนี่ยสวยเดิมโรงงานแน่นอนนะคะลูกค้านี่ คันนี้เป็นรถนะคะของรถเป็นพี่ผู้หญิงขับนะเพราะฉะนั้นนะคะบอกได้เลยว่าการรักษาเนี่ยดีแน่นอน นะคะผู้หญิงขับเนี่ยเขาไม่ได้ค่อยขับแบบ โหดๆนะอาจจะทะนุถนอมในการขับเนี่ยนุชเชื่อได้เลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนนะคะระบบแอร์นะปรับมือค่ะคันนี้ปรับได้สี่ระดับแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะนี่เลยนะหัวเกียร์เรียบเนียนสวยๆ นี่นะคะเป็นเกียร์ขั้นบันไดอยู่สภาพสวยเลยนะพวงมาลัย multifunction นะคะคันนี้ก็อยู่สภาพสมบูรณ์นะคะไม่มีริ้วรอยการถลอกหรือว่าใช้งานหนักมาแน่นอนนะคะมาพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงนะที่ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ นะแล้วก็มาพร้อมแอร์แบ็ก7ใบมาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะระบบรักษาความปลอดภัยมาเต็มนะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 2 จุดกับการถอยหลังที่มือใหม่หัดมือตัวคนแบบว่ามือใหม่หัดขับเนาะอาจจะไม่ค่อยระวังในการถอยหลังนะคะเรามีเซ็นเซอร์นะคะมาให้หรือลูกค้าอยากได้จอ เดี๋ยวนุชจัดให้เลยนะคะจัดให้เลยแต่ไม่ได้ติดให้ฟรีนะเราจะมีราคาพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะตัว ติดหน้าจอเนี่ยเรามีราคาพิเศษให้นะคะใครสนใจอยากได้ตัวไหนอยากได้ของแถมแบบไหนเรามาพูดคุยกันได้ค่ะลูกค้าบางอย่างนุชแถมให้ได้นุชแถมให้บางอย่างนุชแถมไม่ได้ก็บอกกันตรงๆกันไปเลยนะคะจะได้ไม่ต้องมาเอ้ยคุณรีวิวนะคะบอกว่าเอ้ยเข้ามาด้วยนู่นนี่นั่นนะแต่นุชเขาบอกไว้ก่อนว่าเรามาคุยกันหน้างานได้นะคะที่บังแดดสวยแบบนี้เลยอยู่สภาพสมบูรณ์นะไฟหน้าเปิดปิดได้ปกติแบบนี้ค่ะลูกค้าขานี่สวยๆเลยนะลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะขอเพียงแค่1ท่านเท่านั้นนะเพราะว่ารถของเราเนี่ยมีเพียงแค่คันเดียวด้วยนะคะราคานี้นะคะสีขาวจะบอกว่าไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะ รถก่อนเนี่ยเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วเนี่ยมีเข้ามา 2 คันหายไปใน 1 วันเลยนะคะลูกค้าวันนี้มีมาให้นุชมารีวิวให้เห็นก่อนใครเลยสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดมาด่วนนะคะตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมนะในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันนิดนึงนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องเดิมโรงงาน Duo VVTi เดิมแท้4สูบแบบนี้เป็นเครื่อง 1,600 ซีซีนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะหัวน็อตต่างๆเนี่ยอยู่สภาพเดิมนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะสำหรับตัวหัวน็อตนะคะคานหน้าเดิมโรงงานนะคะให้เห็นกันเลยนี่นะคะคานหน้าเดิมๆไม่มีการไปชนหน้ามาแน่นอนนะคะการันตีมาให้เลยรอยเมคอาร์คหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมนะคะรอยซิลิโคนต่างๆหรือว่ารอยเมคอาร์คเนี่ยเห็นได้ชัดเลยตาสัญลักษณ์ตรงนี้มีมาให้นะคะแล้วก็ฝากระโปรงรอยเมคอาร์คกลมๆนะคะเห็นได้ชัดเลยนี่นะคะแล้วก็สติกเกอร์มอก.เดิมข้อควรระวังมีมาให้แบบนี้เห็นชัดแบบนี้การันตีมาให้เลยนะคะคันนี้เป็นรถเดิมโรงงานแน่นอนนะคะกับ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2017 ราคา 389,000 ไมล์ใช้งาน 180,000 กิโลเท่านั้นนะคะราคานี้จับต้องได้แน่นอนผ่อน 6,000 บาทอายุงานขอ 1 ปีขึ้นไปนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีรับดอกเบี้ยพิเศษได้เลยหรือใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการออกรถนะมีผ่อนบัตรเครดิตนะคะ1ใบเกินปีนะลูกค้ายื่นแค่บัตรประชาชนเท่านั้นเลยนะคะสามารถนำรถกลับไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกมาดูรถสามารถรับชมผ่านคลิปนี้ได้เลยและเรามีบริการเซ็นเอกสารถึงที่นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตเอาติดมือ2เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ